สวัสดีครับผมช่างกอล์ฟ G-Tech Power นะครับวันนี้พามาชมนะครับรุ่น สองพันสี่ร้อย วัตต์นะครับ พี เอ สองพันสี่ร้อย นะครับ หน้าตาประมาณนี้เลยอันนี้มาพร้อมกับเส้นหน้าขาวนะครับ สอง ยู ลึก สิบหก นิ้วนะครับ มาพร้อมกับหม้อแปลงนะครับลูกใหญ่ๆเลยนะครับสเปคล้นๆนะครับ ที อาร์ Output สิบสอง คู่นะครับบอร์ดได้สามชั้นนะครับ G-Tech Power ที สาม นะครับแล้วก็ชุด ซี หก พร้อมป้องกันลำโพงนะครับ ซี แซด หก นะครับ G-Tech Power นะครับ รีเลย์ฝั่งละ สามสิบ แอมป์นะครับ แล้วก็ balance input นะครับแยกอิสระนะครับซ้ายขวานะครับ ประมาณนี้เลยนะครับสเปคนะครับสเปคการใช้งานขับ สิบแปด นิ้วได้ข้างละสองดอกนะครับ สิบแปด นิ้วข้างละสองดอก นะครับ สิบสอง นิ้วได้ข้างละสี่ดอกนะครับ เสียงแจ่มๆไปเลยนะครับเดี๋ยวพามาฟังเสียงกันนะครับ เดี๋ยวฟังเสียงก่อนค่อยฟังราคานะครับโอเคเดี๋ยวเลือกเพลงก่อน นะครับ แป๊บหนึ่ง ไหนละเพลง โอเคมาแล้ว ลั่นๆเลยนะครับเร่งนิดเดียวติดมือมาก โอเคครับผมเสียงก็จะประมาณนี้นะครับคร่าวๆนะครับเปิดดังไม่ได้ครับเดี๋ยวข้างห้องเขาเพี้ยงขวดใส่เอานะครับ นี่ก็มืดค่ำกันแล้วนะครับ โอเคราคานะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทรวมค่าจัดส่งนะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทรวมค่าจัดส่งนะครับ ขนาด สอง ยู ลึก สิบหก นิ้วนะครับน้ำหนักรวมๆประมาณสิบโลปลายๆนะครับน่าจะยี่สิบโลน่าจะได้นะครับ ไม่เคยชั่งเหมือนกันนะครับประมาณเอานะครับ โอเคสเปคก็ประมาณนี้ครับสวยหรูดูดีครับ อันนี้งานช่างอาร์มนะครับบายช่างอาร์มนะครับช่างอาร์มจัดให้นะครับ พร้อมสำเร็จรูปนะครับ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะครับจัดไปครับสเปคอิ่มๆแรงๆนะครับ สุดยอดเลยนะครับ โอเคฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ช่องผมให้ด้วยนะครับ G-Tech Channel นะครับจะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามสั่งซื้อเข้ามาได้ครับเดี๋ยวทิ้งรายละเอียดเกี่ยวกับช่องทางการติดต่อไว้ใต้คลิปแล้วกันนะครับ โอเคไปแล้วครับสวัสดีครับ